ถนัดซ้ายมัน ต้องหัดเอา ฝืนๆหน่อยมันก็ชิน
มาทีหลังกินก่อน
นั้น
ใครที่คิดว่า ชนวนกระสุน.22 อยู่ตรงขอบด้านนอก กด1นะครับ หรือถ้าไม่รู้กด2นะครับ หรือถ้าอยากดู ก็ กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag นะครับ .22 ด้านง่ายนะครับ เก็บไม่ได้นาน จริงไหมนะครับ ก็เป็นคำถามที่น่าค้นหาคำตอบนะครับ ส่วนกระสุนชนวนกลางอย่างเช่นพวก 9 มม. อย่างเงี้ยนะครับหรือว่า.38 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็คนละประเภทกันนะฮะ แล้วถามว่าลูกกดเนี่ยมันด้านง่ายจริงไหมนะครับ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ผมเคยเห็นของปืน สวัสดิการตำรวจประมาณปี 3233 นะครับเป็นปืนยาวลูกกดนะครับ ก็จำยี่ห้อไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็น ปืนที่ผลิตมาทางประเทศบราซิลประมาณนี้นะครับ เขา ขายปืนมาพร้อมกับกระสุนนะครับกระสุน100 นัดนะครับ ก็30 กว่าปีนะครับกระสุนก็อยู่ในกล่องกระดาษซึ่งอยู่ใน ถุงผ้าซองปืนนะครับกล่องกระดาษนี่เยินหมดแล้วนะครับ ก็ สุดท้ายไปยิงทดสอบมันก็ไม่เคยด้านนะครับ แล้วทำไมถึงว่ามันด้านง่ายนะครับ มันไม่ชัวร์นะฮะ หากจะว่าไปแล้วนะครับผมว่า ถ้ามันด้านง่ายจริงๆหรือถ้ามันไม่ชัวร์จริงๆนะครับผมว่า บริษัทผลิตปืนและกระสุนก็คงจะ ไม่ผลิตกระสุนขนาดนี้ออกมารองรับนะครับ มันต้องมีจุดที่เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะแล้วก็ในระดับสูงด้วยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะแย่ไปเหมือนกับกระสุนได้หลายขนาด ที่ในโลกใบนี้นั้นล่วงลับไปแล้วก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ เอ่ยไม่หมดละครับ ไอ้กระสุนที่มันจะด้านนะครับ ส่วนมากมันก็จะอาจจะด้านเพราะแก๊ปบ้างด้านเพราะดินขับบ้างก็แล้วแต่มันจะด้านนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูจริงๆแล้วนะครับสำหรับกระสุน.22นะครับ หรือกระสุนชนวนริมนะครับ ก็ บางทีต้องขอบคุณคนที่บัญญัติภาษาคำว่าชนวนริมนะครับหรือลูกกรดนะฮะ เก่งจริงๆนะครับทำไม บัญญัติภาษาได้ตรงตัวขนาดนี้นะครับชนวนริมก็คือมันสับที่ริมนะฮะ ส่วนลูกกรดนั้นก็เป็นความเข้าใจของคนในสมัยอดีตนะครับว่ามันใช้กรดในการ ขับเคลื่อนนะครับ ใช้กรดในการเป็นเชื้อปะทุนะฮะ ก็ต้องยอมรับในความสามารถความคิดอ่านของคนในสมัยอดีตนะครับ กระสุนชนวนริมนะครับ มันก็จะต่างจากชนวนกลางทันทีนะครับ มีบางคนบอกว่าแล้วทำไมไม่ทำ แก๊ป ใน.22ไปเลยล่ะทำเป็นแก๊ปอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีคนสวนขึ้นมาทันทีเหมือนกันนะครับว่าถ้าทำไปชนวนงั้นมันก็ไม่ใช่ชนวนริมสิมันก็กลายเป็นชนวนกลางสิ ก็ เป็นเรื่องที่พูดคุยกัน เล่นๆนะครับ กระสุนชนวนริมนั้นเป็นกระสุนที่ผลิตยากนะครับ เอาง่ายๆนะครับกรรมวิธีในการผลิตของเขามันต้องมีเทคโนโลยีในชั้นสูงนะครับในการผลิตนะครับ ท่านลองคิดเอาเล่นๆกันแล้วกันนะครับอย่างเช่นอเมริกานี่ เขาอนุญาตให้พลเรือนสามารถไปซื้อปลอกกระสุนอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อแก๊ป ซื้อดินขับนะครับ ซื้อหัวกระสุนนะครับมาโหลดกระสุนเองนะฮะ ผ่านคู่มือนะฮะ สามารถทำกันได้นะครับทำเองได้นะครับ แต่ว่าไม่เห็นมีใครที่จะโหลดกระสุน.22เองเลยนะน้อยคนนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันทำยากนะครับเขาถึงไม่โหลดเองนะครับ กระสุน.22นะครับเป็น กระสุนชนวนริมตามที่บอกไว้ข้างต้นนะครับก็มีการ กรรมวิธีในการผลิต ยากพอสมควรนะครับ ก็มีลักษณะเหมือนกันกับกระสุนชนวนกลางนะครับมีหัวกระสุนนะครับมีปลอกมีดินขับ มีแก๊ปนะครับหรือเชื้อปะทุนะครับ แต่ว่ากระสุนชนวนริมเนี่ยเขาจะ ใช้เป็นเชื้อปะทุเหลวนะครับ เขาจะลงมาในปลอกก่อนนะครับลงมาในปลอก ลงมาส่วนริมตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มันแห้งนะครับ นั่นนะครับนั่นถึงคำว่าชนวนริมนะครับ เขาจะเท แก๊ปเหลวลงไปนะครับในปลอกตามที่บอกนะครับ แล้วก็รอ ทำให้มันแห้งนะครับ แล้วก็ บรรจุดินขับ บรรจุหัวกระสุนบีบหัวกระสุนนะครับบีบคอนะครับ ทีนี้เมื่อมันแห้งนะครับเจ้าแก๊ปเหลวนี่นะครับมันก็จะอยู่ในส่วนริมของด้านในนะครับ บางท่านที่เห็นว่าสับไปตรงนี้แล้วไม่แตกนะครับหมุนไปอีกทางหนึ่งสับถึงแตกก็มีให้เห็นนะครับ นั่นแสดงว่าในส่วนของที่มันสับ ครั้งแรกนะครับ ดินขับ แก๊สมันอาจจะกระเทาะออกไปนะครับไม่เป็นไรก็สับอีกมุมหนึ่งนะฮะสามารถทำได้นะครับ ช่องคุณโมนะครับช anel โมนะครับเคยทำทดสอบไปนะครับว่านำกระสุนลูกกรดเนี่ยนะครับไปแช่น้ำแข็งนะฮะแล้วก็มายิงด้วยปืน CZ 452นะครับหรือโมเดล2เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าออกทุกนัดนะครับ ส่วนกระสุนอย่างเช่นลูกซองนี่ก็ด้านบ้างนะครับ แต่ลูกกรดออกทุกนัดนะครับก็น่าทึ่งนะครับ ซึ่งผมดูครั้งแรกก็ยังทึ่งเลยนะครับว่ามันทำไมไม่ด้านเลยอะไรเงี้ย แล้วทำไมถึงมีแต่คนบอกว่ากระสุนลูกกรดด้านง่ายด้านง่ายนะฮะ
หมดเลยนะคะทุกคน
ก็เป็นเรื่องที่
จากที่เราดูถูก
เกินคาดหวังนะครับ
ก็แบบ
<laughs> มันไม่ด้านนะครับมันไม่ด้านนะครับขณะมันแช่อยู่ในน้ำแข็งนะฮะแช่อยู่ในอุณหภูมิติดลบไม่รู้ตั้งกี่องศานะครับมันก็ยังไม่ด้านเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับผมเองนะเชื่อเหลือเกินนะครับว่า ไอ้กระสุนชนวนริมเนี่ยหรือกระสุนลูกกรดเนี่ย มันก็ด้านยากพอๆกับกระสุนขนาดอื่นนั่นแหละ ถ้าจะเก็บอย่างเนี้ยใส่กล่องไว้นี่แหละครับผมว่าอย่าว่าแต่เป็นกี่ปีเลยฮะหลายสิบปีก็ไม่เป็นไรหรอกครับ กระสุนชนกลางบางยี่ห้อ เก็บใส่กล่องอย่างดีด้านอย่างนี้แยะไปนะฮะ <laughs> สัดส่วนมันก็พอกันนะครับ วันนี้พูดคุยกันเรื่องของกระสุนชนวนริมอย่างเดียวนะครับ ก็ท่านใดมี ข้อมูลประการใดก็อย่าลืมส่งข้อมูลนั้น เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเป็น ข้อมูลที่ดีต่อผู้สืบค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรพูดคุยกันก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม